อี พี สองสี่เจ็ด หัวใจแห่งการตื่นรู้สู่ ห้า ดี คือรู้วาระฟ้าว่าคับขันให้จบทุกบทละครมายาได้แล้ว ตื่นรู้ใน ห้า ดี คือยุคนี้การตื่นรู้ คือรู้วาระการของฟ้า ว่ามันไม่สามารถเออระเหยลอยชาย ค่อยๆเรียนรู้สุข ค่อยๆฝึกบำเพ็ญปฏิบัติ สะสมบุญบารมี เหมือนกับยุคที่ผ่านๆมาได้แล้ว ให้รีบกลับคืนสู่ใจ แสงกายแสงสู่โลกแห่งคลื่นแสง สินเสมอกันกับโลกพระศรีอานไปเลย รู้วาระฟ้าว่าคับขัน จึงจะเรียกว่าตื่นของจริง ตื่นรู้ในจิตหนึ่ง คือแจ้งแล้วรู้แล้วว่าเราลงมาเกิดกาย เพื่อเรียนรู้ในโลกนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะ เรา I am God อวตารลงมาเป็นทุกสิ่ง อากาศ อารมณ์ เป็นต้นไม้ทุกต้น ก้อนหินทุกก้อน รวมทั้งหมูหมาเป็ดไก่ คนด่าคนชม คนให้คุณ คนที่เราสอน คนที่สอนเรา คนที่เราโปรด และคนที่ถูกโปรดทั้งหมด คือฉันเอง I am ก็เราเลือกและเขียนบทลงมาเองว่า ฉันอยากเล่นบทละครเป็นผู้โปรด ผู้เยียวยา ผู้รักษา ผู้เกื้อกูล คนนั้นคนนี้เองไง ก็เพื่อที่จะเรียนรู้และเข้าใจจิตแห่งจิตเดิมแท้ แห่งความเป็นพระเจ้ากอดว่าจิตจริงของฉันเป็นเช่นไร จากการผ่านประสบการณ์จริงๆ ก็อยู่ข้างบนเราแค่นึกคิดเดาเอง รู้กับทำ เจอจริงมันต่างกันมากอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันนั่นแหละครับ เราเขียนบทลงมาเล่นเป็นผู้โปรด โปรดจากตัวจริงก็กลับบ้านได้ หากเล่นโปรดจากตัวอัตตาอีโก้ตัวปลอม เราจะหลงโปรดในโลกมายาบทละครไม่จบสิ้น แม้หวังเอาของละเอียดหวังให้คนตื่นรู้ ทำแล้วหวังผล หวังจะเป็นบุญ และบุญก็จะส่งให้เรามาเกิดวนเวียนสนองบุญแห่งตัวปลอมล่ำไป จึงไม่สามารถออกจากวังวนของตัวปลอมนี้ได้สักที ตื่นรู้มิติ ห้า ดี นี้แปลชัดๆว่า เธอได้แบ่งกายลงมาเล่นทุกบทใน แปดพัน ล้านคน รวมทั้งบทใน สามสิบเอ็ด ภพ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน รวมถึงบทจิตต่างดาวมิติสี่ แห่งสงครามอวกาศ แห่งจิตทวีขาวดำมืดสว่างนั้นแล้วด้วยนะ ย้ำ และทุกบทก็ได้เล่นจบไปทุกบทแล้ว โรงละครโรงใหญ่กำลังจะปิดตัวลง มหาลัยวิชาแห่งจิตทวินี้จะไม่มีอีกต่อไป เรากำลังจะเริ่มบทใหม่ยุคทองแห่งพระศรีอานสากล ยุคแห่งการสร้างสรรค์ที่มีแต่พลังงานบวกเท่านั้น ใครที่อยากจะมาลงเล่นบทเดิมๆอีกคือตกยุค ทำไมเราจึงอยากเล่นบทหูทิพย์ ตาทิพย์ รวยล้นฟ้าเป็นดาราคนอื่นชื่นชมให้น่าภูมิใจด้วยล่ะ เพราะอัตตาอีโก้ตัวปลอมของเรายังไม่เคยเล่นบทนั้นน่ะสิ เราจึงกระตือรือร้น อยากลองอยากลองเล่นและสัมผัสดูสักครั้งก็เท่านั้นเอง และมีตัวเรามากมายเล่นแทนเราไปหมดแล้ว หากเราสังเกตดูผู้ที่เคยผ่านบทนั้นมาแล้ว เขาก็จะเฉยๆ ลองมานึกดูไหม ในเมื่อเราคือทุกคน แสดงว่าเราเคยเล่นทุกบทใน แปดพัน ล้านบทมาแล้วนะ เพราะเวลามันไม่มีอยู่จริงๆนะสิ อดีตชาติ อนาคตชาติมันเป็นเวลาเดียวกัน ณ จิตปัจจุบัน แปลว่าเราทุกคนลงมาเล่นในเวลาเดียวกันนั่นเป็นจิต บทละครมวลรวมร่วมกัน ที่เราแยกกันไปเล่นละครทุกบทแล้วนะ แน่นอนแต่ละคนกำลังอยู่ในเส้นทางกึ่งกลางของไทม์ไลน์ของบทละครหลากหลายประสบการณ์ และทุกบทนั้นมันเป็นบทเก่าไปแล้ว และทุกคนเล่นให้เราไปหมดแล้ว ใครยังมัวหลง อยากเล่นบทไหนซ้ำๆอีกแสดงว่าเขายังไม่ตื่นรู้ ห้าดี ได้จริงๆหรอก คำที่ก๊อดพระเจ้า จิตญาณชั้นสูง บอกคำนี้บ่อยมากคือ ยุคนี้เธอไม่ได้ลงมาเพื่อเรียนรู้ หาประสบการณ์ใดๆอีกแล้วนะ สิ่งที่เร่งด่วนตอนนี้คือ ตระหนักรู้ให้ชัดให้ได้จริงๆว่าเธอคือใครกัน ใช่ ฉันคือ I am God I am Light I am God คือฉัน คือความสุขพลังงานบวก เป็นผู้กำกับบทละครทุกบทในโลกจักรวาลของฉันเอง ในเมื่อหนึ่งกับหนึ่งบทละครแห่งจิตทวินี้ ฉันเล่นมาทุกบทครบทุกวิชาความรู้ไปแล้ว และฉันรู้ว่าหมดเวลาที่จะมาอ้อยอิงในบทละครใดๆอีกแล้ว เพราะฉันไม่อยากลงมาเล่นบทไหนซ้ำๆกันนะสิ ฉันรู้กาลเวลาของฉันฉันเองแล้วและรู้ชัดว่า ฉันก็สามารถก้าวกระโดดข้ามทุกบทละคร ไปยังจุดจบของหนังทุกเรื่องอย่าง happy ending happy ending จบอย่างสวยงามได้เลยนะ ตื่นแล้วก็กระโดดข้ามช็อตแห่งโลกมายาปลอมนี้ไปเลยสิ I am light คือฉันแผ่สุข แผ่แสง แผ่บุญ แผ่แรงสั่นสะเทือนจากภายใน แผ่ความปรารถนาดีโพร่งจิต แผ่ขยายแสงไปหลอมรวมกับทุกคลื่นแสง นี่คือหน้าที่และธรรมชาติของแสงเอง ตื่นรู้สู่ ห้าดี คือการกลับคืนสู่ความเป็นตัวเอง เป็นคลื่นและแสง เป็นคริสตัลแก้วใสอย่างเต็มกำลัง แล้วเราต้องทำอย่างไรดีล่ะ หนึ่ง ใจเป็นแสงคือเป็นคนโลกสวยให้ได้ แจ้งอริยสัจสี่รู้ทุกข์จนแจ้งสุขทั้งมวลได้แล้ว สุขทุกประการ สุขทุกเหตุการณ์ เป็นคนโลกสวย เป็นพลังงานบวกบวก คือสุขอย่างง่ายๆ ที่ไม่เดือดร้อนก้าวล่วงกรรมผู้ใดทั้งทางตรงทางอ้อม สุขทุกระดับทั้งสุขหยาบกลางและละเอียด สุขง่ายๆ ที่เรารู้จักกันนี่แหละ ยุคนี้บรรลุ ง่ายสุดละในหมื่นชาติ พันภพ แค่สุขก็ตื่นรู้พ้นโลกแล้ว มันง่ายเท่านี้ล่ะ ทำได้ไหม สอง กายเป็นแสงคือเราต้องใช้กายเนื้อนี้เข้าสู่ยุคทอง โดยที่ไม่ต้องตายก่อน หรือต้องล้างโลกเหมือนทุกกับที่เคยผ่านมา กายแสงคือการเปลี่ยนกายฐานคาร์บอน ให้เป็นกายแสงคริสตัลผลึกแก้ว ดังอัฐิธาตุของพระเกจินั่นล่ะ นั่นคือการฝึกละทานเนื้อสัตว์ เมื่อเรานำอาหารเข้าสู่กายเนื้อ สามถึงสี่ มื้อ เราปฏิบัติบำเพ็ญ แผ่แสงไปเท่าใดก็รั่วออกหมด เพราะทุกมื้ออาหารเนื้อสัตว์มีพลังงานลบ หนัก ทึบตันของแรงอาฆาต เจ็บปวดทรมานแห่งการฆ่านั่นยังมีอยู่ ศีลข้อแรกของทุกศาสตร์คือ เมตตากรุณาละการเบียดเบียนเสีย กินเจมังและเนื้อสัตว์นั้นเป็นเพียงกุศโลบาย เพื่อให้เราได้เข้าถึงบารมีสามสิบทัศแห่งมิติสี่ดีเท่านั้นนะ สัจจะบารมีที่อยากจะละเนื้อสัตว์ ความตั้งใจเพียรบารมี ปัญญาบารมีที่จะซอกแซกจะทานอย่างไร ขันติบารมี ความอดทนที่ถูกเพื่อนฝูงด่าว่าประณามว่าบ้า ของดีๆไม่กินไปกินผักหญ้าเหมือนวัวเหมือนควาย เราจะทนได้ไหม ฝึกรักเนื้อสัตว์ทีเดียวบารมีครบสามสิบทัศไปเลย จะมีอะไรง่ายกว่านี้ไหม หากใครต้องการไปสู่ยุคทอง ห้าดี โลกพระศรีอานจริง ถ้าใครยังละเนื้อสัตว์ไม่ได้ก็อย่าพึงไปขวางทางบุญผู้อื่นเขา อย่าได้ต้านผลักปฏิเสธเรื่องเจมังว่างมงาย เพียงขอให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า สักวันฉันจะทำได้เพื่อกำหนดตัวตนในอนาคตของเราขึ้นมาก่อนและฝึกฝนทานเจมัง วันพระ วันเกิด เพื่อสะสมสัญญาไว้ก่อน และคนในอนาคตที่เราได้ตั้งใจไว้ คนนั้นแหละจะลากเราเข้าสู่โลกยุคทองแห่งพระศรีอานได้เอง สรุป ตื่นรู้จิตหนึ่งมิติ ห้าดี คือ หนึ่ง จำได้แล้วว่าตนเองเป็น I am God และแจ้งแล้วเราเป็นผู้กำกับโชคชะตาจิตวิญญาณของเราเอง ว่าเราต้องการไปเล่นบทในมิติไหนก็ได้ เธอเลือกสิ สอง รู้แล้วว่าเราเล่นมาทุกบทครบแล้วจึงกระโดดไปบทที่จบท้ายของบทละครได้เลย ไม่ต้องวิ่งหาดอกไม้ริมทางอีกก็ได้นะ สาม ดำเนินจิตตนเป็น I am Light เลย คือสุขและแผ่สุข ดังแสงพึงกระทำ สาม เข้าถึงออโต้อัตโนมัติจิตเดิมแท้ Higher Self ให้จิตญาณชั้นสูง ที่บรรลุแล้วนำพากายวาจาใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย สี่ ให้อัตตาตัวปลอมถอยหลังไปเป็นลูกเรือ ช่วยหนุนส่งไปล้างจานหลังบ้านซะ ห้า ดำเนินชีวิตสุขที่อยากจะกระทำเอง ไม่ใช่การทำเอา เอา เอาของละเอียด มีเพียงทำให้ ให้ ให้ ที่ไม่มุ่งหวังตั้งจะเอาอะไรมาตั้งแต่ต้น ดำเนินชีวิตดังมีเลขาหน้าห้องจัดสรร นำพาชีวิตรายวันไปเลย คือ ดำเนินชีวิตด้วยสติเบาๆ ตัดคิดสู่รู้สึก สุขที่อยากจะกระทำเอง สร้างสรรค์เองและไม่ยึดทั้งทางโลก กระทำโลกียะหรือยึดมิติใดๆ อิสระดังน้ำกลิ้งบนใบบอน แจ้งจิตตื่นรู้อิสระเอ่ย โดยพี่นพ อัศวะ